ท่องเที่ยวฟื้นเมือง ชวนคิดเรื่องฟื้นเมืองจากน้ำท่วม เราจะผ่านวิกฤตน้ำท่วมไปด้วยกัน พร้อมกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง โดยทัศทวินสารุโน การฟื้นฟูเศรษฐกิจของเมืองที่ถูกน้ำท่วมเป็นประจำ จะต้องทำควบคู่กันทั้งการเยียวยาระยะสั้น เพื่อให้ลมหายใจทางเศรษฐกิจกลับมา และการวางแผนระยะยาวเพื่อสร้างความเชื่อมั่น หัวใจสำคัญของการฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่ใช่แค่การซ่อมถนน แต่คือการซ่อมความเชื่อมั่นของนักลงทุน นักท่องเที่ยว และประชาชนในพื้นที่ว่า เมืองนี้มีความยืดหยุ่น และพร้อมจะรับมือกับอนาคต นี่คือตัวอย่างแนวทางการพัฒนาที่จะส่งเสริมให้เกิดการฟื้นตัวของเมืองที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค เป็นความจริงที่ว่าหากเมืองไม่สะอาด และเดินทางไม่ได้ เศรษฐกิจก็เดินต่อไม่ได้เช่นเดียวกัน เมืองจึงต้องแสดงให้เห็นในการจัดบิ๊กคลีนนิ่ง ระดมกำลังฟื้นฟูถนน ระบบระบายน้ำ ขยะตกค้าง เพื่อให้เมืองกลับมามีทัศนียภาพที่น่ามอง ซึ่งจะต้องทำโดยเร็วที่สุด 2 ด้านความช่วยเหลือภาคธุรกิจและ SME ซึ่งภาคส่วนนี้เป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของเศรษฐกิจท้องถิ่น ในกรณีน้ำท่วมหาดใหญ่ จะได้รับผลกระทบหนักมากที่สุด มาตรการที่นำมาช่วยเหลือ เช่นมาตรการทางด้านการเงิน การจัดหาแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ หรือยกเว้นดอกเบี้ย เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีเงินทุนหมุนเวียน ในการซ่อมแซมร้านค้าและสต็อกสินค้าใหม่ การลดหย่อนภาษี ไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือนภาษีป้าย หรือภาษีร้านค้าที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม อย่างที่ 3 คือใช้การท่องเที่ยวฟื้นฟูเมือง บนหลักการ rebranding คือต้องเร่งกู้คืนภาพลักษณ์ของเมือง เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แคมเปญสร้างความเชื่อมั่นต้องสื่อสารว่าเมืองปลอดภัย และพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งจะต้องทำผ่านสื่อต่างๆ เช่นการจัดเทศกาลหรืออีเวนต์ใหญ่หลังน้ำท่วม เพื่อรับเทศกาลปีใหม่ ซึ่งจะช่วยดึงดูดผู้คนให้กลับมาท่องเที่ยวในพื้นที่ พร้อมกับช่วยเยียวยาจิตใจผู้คน โดยใช้ดนตรีรักษาให้หายจากความหดหู่ และใช้มาตรการการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน โดยระหว่างที่เมืองใหญ่กำลังฟื้นฟู ก็หันกลับไปโปรโมทการท่องเที่ยวชุมชนที่อยู่รอบนอกใกล้ๆกับเมืองใหญ่ การใช้การท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจของเมืองหลังน้ำท่วม หลักการของการฟื้นฟูไม่ใช่แค่การเปิดเมือง แต่เป็นการ rebranding สร้างภาพลักษณ์ใหม่ เรียกคืนความเชื่อมั่น โดยจะต้องพัฒนาในมิติต่างๆ ที่สำคัญเช่น สแกนพื้นที่ และประชาสัมพันธ์ว่าจุดไหนบ้างที่พร้อมที่จะประกาศรับการท่องเที่ยว ในมิติของความปลอดภัย และความเชื่อมั่นในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ควรที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย ความเป็นเมืองสะอาด โดยภาครัฐหรือสมาคมโรงแรม ออกมาให้การรับรองเพื่อความอุ่นใจของนักท่องเที่ยว การเปิดถนนสายท่องเที่ยว เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของเมืองในการที่จะรับนักท่องเที่ยว มิติของการตลาดและการสร้างภาพลักษณ์ เปลี่ยนจากเมืองที่ประสบภัย ให้เป็นเมืองน่าเที่ยวด้วยแคมเปญเที่ยวช่วยเมือง พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีจิตอาสา หรือ CSR องค์กรเข้ามาทำกิจกรรมการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในเมือง ในแหล่งพื้นที่สาธารณะ จัดดนตรี จัดเทศกาลอาหาร เพื่อสร้างภาพจำใหม่ที่มีชีวิตชีวา ชวนอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ บล็อกเกอร์ สายท่องเที่ยวมาช่วยรีวิว เพื่อให้เห็นว่าเมืองเราพร้อมที่จะรับการท่องเที่ยวแล้ว ส่งเสริมมิติเรื่องของโปรโมชั่น เช่นคูปองส่วนลดต่างๆ ในโรงแรม ในห้างสรรพสินค้าที่มีการลดแลกแจกแถม ในช่วง 3 เดือนแรกหลังน้ำลด การสนับสนุนเบี้ยประกันภัยในการเดินทางท่องเที่ยว การเปิดเงื่อนไขของผู้ประกอบการให้ยืดหยุ่นต่อการเลื่อนวันเข้าพัก หรือสามารถคืนเงินได้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเกิดความกังวลในการจองล่วงหน้า จัดทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม โดยนำเสนอภาพนิทรรศการเกี่ยวกับน้ำท่วม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นแหล่งเที่ยวชมของนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านเพื่อไปสู่วันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟังที่ กำลังติดตามสถานีวิทยุอสมทนะครับอยู่ในขณะนี้ ผมวิชาญช่วยชูใจนะครับ เข้ารายการวันนี้เนี่ยนะครับด้วย สารคดีสั้น นะครับ เรื่องของการ ฟื้นฟูเมือง หลังน้ำท่วมนะครับด้วย การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ย้ำ ในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญ ทัศทาวินสรุโน นะครับ ผลิตสารคดีสร้างสรรค์ดีๆออกมาเยอะเลยนะครับในช่วงหลังน้ำท่วมแล้วก็ มีผู้ติดตามกันเยอะ นะครับ มีสถาบันการศึกษา ส่งข้อความมาหาผม ขอข้อมูลขอคลิป ไปเพื่อการศึกษานะครับ สามารถ นำไปใช้ได้เลยนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโน ไม่ได้หวงแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ได้จำกัดด้วยลิขสิทธิ์ แต่ให้ เป็นสารคดีสาธารณะ ที่นำไปเผยแพร่แล้วเนี่ยนะครับเกิดประโยชน์ ในเชิง สร้างสรรค์ กับ นักเรียนนักศึกษากับพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมนะครับ ในห่วง5 วันที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ฟังครับผมไปดูงาน เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ในหลายจังหวัดนะครับ ตั้งแต่เชียงราย พะเยา จังหวัดแพร่นะครับลำปาง ลำพูนแล้วก็ เชียงใหม่ นะครับภาคเหนือ ตอนบนนะครับน่าสนใจทีเดียวแล้วก็ มีหลายแง่มุมที่ผมสามารถนำกลับมาปรับใช้นะครับ กับ บ้านเรากับการท่องเที่ยวบ้านเราได้ในหลายประเด็นนะครับ ไปคุยกับท่าน ผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโนนะครับ คุยสดออกอากาศสดด้วยกันนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านครับทัตทาวินครับ
ครับ สารคดีท่านผู้เชี่ยวชาญผลิตออกมาหลายเรื่องหลายแง่หลายมุมเนี่ยได้รับความสนใจนะครับเห็นมีคนเข้าชม หลายหลายแสนแล้วก็มีคนขอไปเป็นสื่อการเรียนการสอน ท่านผู้เชี่ยวชาญมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับการผลิตสื่อในห้วงวิกฤต สื่อควรจะผลิตออกมา ในลักษณะแบบไหนแล้วได้รับความสนใจเนื้อหาสาระควรจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางวิกฤตนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
คือสังคมต้องการสาระความรู้ครับคุณวิชาญครับ ผมสังเกตว่าเรื่องที่ผมเขียนที่เป็นเชิงของความรู้มีหลักวิชาการรองรับเนี่ย นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ที่ผมโพสต์เรื่อง ข้อคิด ในการตัดสินใจระเบิดถนนลพบุรีราเมศเนี่ย มีคนเข้ามาอ่าน 400,000 กว่าคน ก็แสดงให้เห็นว่าคือสังคมต้องการข้อมูลครับต้องการข้อมูลที่ เมื่อมาเพื่อประกอบการตัดสินใจเป็นเหตุเป็นผล ก็ถือว่าดีครับคุณวิชาญเราไม่ไป ในแนวกระแสมากเกินไป นะครับเรามาในแนวของการใช้ความรู้นำการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปแบบมั่นคงยั่งยืนครับคุณวิชาญครับ
ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย สื่อ ภาคประชาชน สื่อส่วนรวมเนี่ยนะครับโดยภาคประชาชนเนี่ยก็เข้ามา มีส่วนในการช่วยเผยแพร่ ในการช่วยตรวจสอบเยอะทีเดียวนะครับพัฒนาการสื่อใน ยุคปัจจุบันนะครับในยุคสื่อ โซเชียลกำลังครอบคลุม กำลัง เบ่งบานเติบโตเนี่ยท่านผู้เชี่ยวชาญมองเห็นอะไรบ้างครับท่ามกลาง วิกฤตกับสื่อภาคประชาชนครับ
ครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเราแยกเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองเนี่ยเราจะเห็นว่า1 ปีที่ผ่านมานะครับ บทบาทของสื่อที่เข้ามาตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่น และก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นหัวแถวให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจในประเด็นเหล่านี้ผมถือว่าเป็นเรื่องดีครับคุณวิชาญ แล้วก็ผมก็ยังมองว่า ในถ้าเอามาโยงกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยสื่อนะครับ ในการ ที่จะบอกให้สังคม ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวที่เกริ่นไว้ในคลิปเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยสื่อ ในการที่จะช่วยกันโปรโมทสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการเดินไปต่อของเมืองที่ถูกน้ำท่วมครับคุณวิชาญครับ
ครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็ ในเรื่องของการตรวจสอบ โดยภาคของสื่อภาคประชาชน แล้วก็ภาคประชาชนหรือแม้แต่ การตรวจสอบ การทำงานของส่วนราชการต่างๆโดยปปช.โดยสตง.ก็ถึงวันนี้เนี่ย ก็ต้องใช้ข้อมูล จากอาสาภาคประชาชนอาสาสื่อจากภาคประชาชนในการช่วยการตรวจสอบแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์การ ทุจริตสถานการณ์การโกงกิน สถานการณ์การซื้อเสียง ก็จะ ลดน้อยลงนะครับเพราะว่า มีการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น มีการตรวจสอบที่มากขึ้นอย่างน่าสนใจนะครับ ผม ไปดูงานภาคเหนือหลายจังหวัดนะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัด พะเยา นะครับมาแพร่ มาลำปางลำพูน แล้วก็ไปเชียงใหม่นะครับมีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับวันนี้เนี่ยภาคเหนือเนี่ยนักท่องเที่ยวเกาหลี นักท่องเที่ยวจีนนะครับนักท่องเที่ยวยุโรป เยอะมาก นะครับแล้วก็ การ ทำแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่น่าสนใจเนี่ยผมไปเจอที่เชียงใหม่ ชุมชนข้างวัด ของเชียงใหม่น่าสนใจมากนะครับใช้พื้นที่ข้างวัด เป็นพื้นที่ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว โชว์ขาย สิ่งที่ทำมือนะครับทำมือผลิตกับมือเป็นของกินของเล่นเป็น จิปาถะแต่ว่าเป็นงานประดิษฐ์ที่ทำมือใช้สมองนักท่องเที่ยวล้นตลาดนะครับยุโรปเกาหลี เต็มไปหมดนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเดินเต็มตลาดเลยนะครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับน่าสนใจมีอะไรที่น่าสนใจท่านผู้เชี่ยวชาญครับภาคเหนือตอนนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญมองท่องเที่ยวชุมชนภาคเหนืออย่างไรบ้างครับ
ครับคืออัตลักษณ์หรือว่าบริบทของภาคเหนือมันจะให้ความรู้สึกที่ slow life นะครับ ผิดกับภาคใต้นะครับภาคใต้นี่มาในแนว adventure ก็ผมก็จังหวัดที่คุณวิชาญเอ่ยถึงผมก็ไปเยี่ยมไปเที่ยวทุกจังหวัดนะครับเขาก็มีเสน่ห์ในเรื่องบริบทของสังคม คือธรรมชาติก็ชัดเจนว่าภาคเหนือก็เป็นเขตที่สูง นะครับ หนาวบวกแห้งแล้ง นะครับแต่บริบทของคนเนี่ยนะครับนิสัยของคนเหนือเนี่ยเราก็เห็นภาพของความอ่อนโยนนะครับนิสัยของคนใต้ก็ตรงไปตรงมายิ้มแย้มแจ่มใส ผมว่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับคุณวิชาญ ที่เฉพาะ ที่คุณวิชาญบอกเมื่อกี้สะท้อนให้เห็นถึงว่าคือความโหยหาเรื่องการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวไม่ได้หยุดท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองของเราเหมือนเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะครับคุณวิชาญ ถ้าเราฟื้นตัวช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะหันไปที่อื่น มันจะกลายเป็นว่าวิกฤตหาดใหญ่ไปสร้างโอกาสให้กับ พื้นที่อื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะครับหรือบทเรียนการท่องเที่ยวที่ คุณวิชาญไปดูภาคเหนือเนี่ย นะครับ บางส่วนถ้าเป็นชุมชนเมืองเนี่ยก็น่าจะมาประยุกต์ใช้กับหาดใหญ่ได้หรือว่า คำว่าหาดใหญ่ในที่นี้ก็ทั้งชุมชนเมืองหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงหาดใหญ่ นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะเอามาได้โดยการร่วมพัฒนากับท้องถิ่น นะครับแนวทางนั้นน่าจะเป็นไปได้ครับคุณวิชาญ
ครับ วันนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญครับ เรื่องของ การฟื้นฟู การท่องเที่ยวหลังวิกฤตน้ำท่วมนะครับของจังหวัดสงขลาเนี่ย ดู ฟังแล้วเนี่ยท่านผู้เชี่ยวชาญ จะให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวชุมชนนะครับในยามที่เมือง ต้องฟื้นฟูกันอย่างหนักเนี่ยนะครับเราต้องกระตุ้นเราต้อง ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนทำไมผู้เชี่ยวชาญจึงมองเห็นภาพของการท่องเที่ยวชุมชนจะช่วยวิกฤตนี้ได้ครับ
คือ เมืองเนี่ยเหมือนกับตัวเราเองนะครับคือถ้าเราเจอเหตุการณ์วิกฤตในชีวิตและเราจมอยู่กับความเศร้าเนี่ย มันก็จะไม่เปลี่ยน เมืองหาดใหญ่ก็เหมือนกันถ้าเราจมอยู่กับเรื่องของความเสียหายนะครับเราไม่เปลี่ยนวิธีการจัดการวิธีคิดวิธีทำเพื่อฟื้นตัวเนี่ยเราก็จะซบเซานานเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะทำให้หาดใหญ่ฟื้นตัวได้ดีที่สุดคือการท่องเที่ยวนะครับซึ่งตามข้อมูลเนี่ยมีนักท่องเที่ยวประมาณ3ล้านคนเข้ามามูลค่าประมาณ 30,000 ล้านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวนี่แหละที่จะฟื้นตัวแล้วก็ผมว่าโชคดีนะครับคุณวิชาญ มันมีความโชคดีอยู่ว่า ปีใหม่เนี่ยรออยู่15วันนะครับเทศกาลปีใหม่ถ้าเราสามารถที่จะจัดการเมืองให้เปิดการท่องเที่ยวได้บางจุดเนี่ย มันก็จะทำให้ เราเริ่มรับวันใหม่เราเริ่มเปิดโอกาสของการท่องเที่ยวใหม่ แต่ถ้าเราคิดว่า ชุมชนเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะครับได้เป็นบางจุดเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสของชุมชนที่อยู่ใกล้เมืองหาดใหญ่เช่นทุ่งตำเสาเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสของการฟื้นตัวหรือชุมชนท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยที่จะรองรับนักท่องเที่ยวมาเล คุณวิชาญครับ สมาคมโรงแรมเขาประเมินว่าถ้าเราฟื้นไม่ทันเนี่ย นะครับในช่วงปีใหม่เนี่ยเราจะสูญเสียรายได้ประมาณ 7,000 ล้าน เป็นตัวเลขที่สมาคมโรงแรมเขาประเมินมา ก็น่าสนใจอยู่ครับคุณวิชาญเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจะต้องรีบ รีบในเรื่องของการที่จะพูดถึงเรื่องการฟื้นตัว นะครับ เราอย่ามัวแต่พูดเรื่องของน้ำท่วมอยู่ครับ ก็ทำไปเป็นหลังบ้าน แต่ว่าต้องบอกให้นักท่องเที่ยวได้ทราบว่า โอเค เมืองเราพร้อมแล้ว เมืองเราสะอาดแล้วนะครับ ถนนสายนี้สาย1สาย2สาย3หรือตรงไหนก็ตามเนี่ยพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสื่อออกไปครับคุณวิชาญครับ
ครับ วันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับอีกมุมหนึ่งเนี่ยผม <coughs> กับท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เราทำเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมก็จะบุกเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ให้มากขึ้นนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับเพื่อ นำชุมชนสู้วิกฤตด้วยการท่องเที่ยวนะครับ ในสายตาของท่านผู้เชี่ยวชาญ ในช่วงปีใหม่นี้เนี่ย เราน่าจะ เปิดพื้นที่ ท่องเที่ยวชุมชน ส่วนไหนบ้างพื้นที่ไหนบ้างของจังหวัดสงขลาเพื่อ รองรับ นักท่องเที่ยวนะครับเราจะต้องเชื่อมโยงกับชุมชนเราจะต้องจับมือกับชุมชน ท่านผู้เชี่ยวชาญมองว่าเราควรจะใช้พื้นที่ไหนบ้างครับ
หาดใหญ่นี่น่าจะได้บางจุดนะครับ ทุ่งตำเสาซึ่งอยู่ติดกับหาดใหญ่ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ชุมชนท่องเที่ยวที่ไม่ไกลนักนะครับชุมชนท่องเที่ยวของเราเดิมๆเนี่ยในเขตพื้นที่สงขลาก็ดีสิงหนครสทิงพระ นะครับรูปในคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยแต่ว่าในพื้นที่คาบสมุทรตอนนี้ก็ยังเจอน้ำท่วมอยู่ ผมว่าก็ต้องเปิดไปจุดๆแล้วก็ต้องรีบทำด้วยครับคุณวิชาญเพราะว่า นักท่องเที่ยวมาเลเนี่ยปกติเวลาปีใหม่ก็จะเต็มเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบฉวยโอกาสนี้อย่างรวดเร็วนะครับ ทำการท่องเที่ยวกับ นักท่องเที่ยวมาเล ผมว่าถ้าเกิดเราดึงได้นะครับเราดึงได้เนี่ยลงไปชุมชนพานักท่องเที่ยวมาเลที่เคยมาเที่ยวในเมืองหาดใหญ่และพาลงชุมชนแทนเนี่ย นะครับมันจะกลายเป็น คล้ายๆว่า มันสร้างโอกาสใหม่ในเรื่องของ ให้นักท่องเที่ยวมาเลเนี่ยได้หันมาสนใจในวิถีของชุมชน มันเป็นโอกาสดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท้องถิ่นหรือว่าชุมชนก็จะต้องพร้อมในเรื่องของการที่จะรับมือรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ จะเข้ามาเนี่ย แต่ต้องทำการโปรโมทครั้งใหญ่เลยครับกับนักท่องเที่ยวมาเลเซียกับทัวร์มาเลเซียเนี่ยว่า
อืม
สงขลาเนี่ยพร้อมจะรับการท่องเที่ยว แต่ว่าเปลี่ยนจุดท่องเที่ยวจากเคยเที่ยวในเมืองหาดใหญ่เราจะไปจุดไหนกัน นะครับจะไปเมือง สงขลาแทนหาดใหญ่หรือว่าหาดใหญ่จะจัด อีเวนต์นะครับจัดเทศกาล ดนตรีเทศกาลเปิดเมืองอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมว่ายังมีโอกาสอยู่ถ้าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้รีบคิดเรื่องนี้แล้วก็ กำหนดแผนให้ชัดเจน1 2 3 4ว่าจะต้องทำอะไรบ้างผมว่ายังทันนะครับคุณวิชาญ
ครับนะครับตอนนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญครับ การช่วยเหลือ ของศูนย์อำนวยการช่วยเหลือน้ำท่วมโดยภาคประชาชนนะครับที่ผมแล้วก็ท่านผู้เชี่ยวชาญเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับผมไป ดูงานเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนมาหลายวันตอนนี้การ ทำงานของศูนย์อำนวยการช่วยเหลือน้ำท่วมโดยภาคประชาชนนะครับซึ่งนำโดยนายกชายสสเดชอิศขาวทองนะครับแล้วก็สสอีกหลายคนเนี่ยนะครับตอนนี้ ความเคลื่อนไหวไปถึงไหนท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
วันนี้ ประมาณ 9 โมงนะครับเหลืออีก 2-3 นาทีเนี่ย มีสมาคม ผู้ประกอบการค้าชาวจีนไทยนะครับ ได้มาบริจาคให้กับ ทางผ่านท่านสสเดชอิศขาวทอง นะครับเพื่อมาช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับผมก็มาร่วมนะครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ ที่ เป็นที่ทำการของท่านสสเดชอิศนะครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ การรับการบริจาคของสมาคมการค้าชาวจีนเนี่ย สอให้เห็นถึงความร่วมมือที่ดีครับในเรื่องของสายสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทย แล้ว ก็คิดว่าน่าจะนำเสนอประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวเข้าไปด้วยนะครับให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ย นะครับหันมาเที่ยวชุมชนสงขลา เพราะว่าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวอาจจะฝากท่านสสเดชอิศช่วยนำเสนอประเด็นนี้กับผู้แทนสมาคมการค้าจีนที่มานะครับก็จะได้ประโยชน์ในการฟื้นฟูเมืองด้วยครับคุณวิชาญครับ
ครับในส่วนของการฟื้นฟูเมืองในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนหรือว่าการบริจาคเรื่องของถุงยางชีพทางศูนย์ช่วยเหลือภาคประชาชนดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ดูแล้วน่าจะทั่วถึงในภารกิจนะครับของบริจาคเนี่ยก็ส่งถึง พื้นที่ต่างๆนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยก็ ของถุงยังชีพก็หมดแล้วครับก็น่าจะกระจายไปในพื้นที่ที่ติดต่อมาเรียบร้อยแล้ว ที่ผ่านมานะครับสั้นๆก็คือว่าเราเห็นน้ำใจของคนไทยที่บริจาคผ่านพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะศูนย์อำนวยการของท่านสสเดชดิษฐ์ซึ่งเป็นภาคประชาชนเนี่ยก็เข้ามาเสริมมาเติม นะครับซึ่ง วันก่อนเนี่ยก็มีกลุ่มของ สมาคมสตรีสงขลา ที่มีสมาชิกสตรีอยู่ทั่วจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ขอให้มีการจัดประชุมสรุปบทเรียน แล้วก็ท่านสสเดชดิษฐ์ก็บอกว่าก็จะเชิญภาคส่วนธุรกิจภาคส่วนการค้าก็มาคุยกันเรื่องสรุปบทเรียนด้วย ผมว่าน่าจะคุยเรื่อง ของสมาคมการท่องเที่ยวด้วยนะครับคุณวิชาญอาจจะช่วยประสานเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนประเด็นนี้ร่วมกับภาครัฐนะครับต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายบริบทของสงขลาเรา แบบช่วยๆกันทำนะครับก็จะทำให้เมืองเราฟื้นตัวเร็วครับคุณวิชาญครับ
ครับผมขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยในวันนี้แล้วก็ท่านผู้เชี่ยวชาญ ทำงานทุกวันนะครับเกาะติดอยู่ในพื้นที่ ทุกวันนะครับก็ต้องขอบคุณแทนคนสงขลาสำหรับผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนนะครับอดีตผู้เชี่ยวชาญของกรมวิชาการเกษตรอดีตผู้ก่อตั้ง กองส่งเสริมการเกษตรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับอดีตผู้เชี่ยวชาญที่ลาออกมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาแล้วก็มาทำงานวิชาการอิสระนะครับอยู่ในขณะนี้ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ